โอกาสของคุณมาถึงแล้ว การขอย้ำเลยนะว่าโอกาสเพียงครั้งเดียว เพราะอะไรรู้ไหมคะ Hyundai H-1 คันนี้นะลูกค้า ปี 2015 แต่ไมล์ 70,000 โล ฟังไม่ผิดลูกค้า 70,000 โล การถึงได้บอกว่าโอกาสเดียวที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถที่ใหม่ที่สุดในตลาดเลย เข้ามาดูไหมนี่ การให้ดูเลขไมล์ก่อนเลย วันนี้ต้องโชว์ เพราะว่าไม่เคยได้รถที่ใหม่ขนาดนี้เลยนะคะ ต้องบอกลูกค้าเลยว่า โอ้โห แบบหาได้ยังไงสภาพนี้นะคะ ไม่เคยหาได้เลยจริงๆนะคะ ไมล์แค่ 70,000 โลของจริงนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอจะมีจอหน้าจอเพดานนะคะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H-1 Elite นะคะ ปี 2015 นะคะ ใหม่มาก ใหม่จนงงอ่ะลูกค้า อันเนี้ยสิ่งที่ลูกค้าเห็นก็คือสภาพรถภายในของปี 2015 นะ และได้ม่านรอบคันด้วยนะคะ ใครที่กำลังหา Hyundai สีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทาที่หายากมากๆ วันนี้มาให้คุณจับจองแล้ว การต้องบอกเลยนะ มีคันเดียวเท่านั้น ถ้าจะบอกคุณการหาสภาพแบบนี้ no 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 เลยนะ ต้องพูดคำนี้เลยนะ เหมือนที่ลูกสาวพูดเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอีกแล้วลูกค้าปี 2015 ปกติไมล์เขาไป 2-3 แสนแล้วนะแต่วันนี้ไมล์ 70,000 พร้อมกับ นี่ทะเบียนสวยไปเลยจ้า ให้ไปด้วยนะคะ รถสวยก็ต้องคู่กับทะเบียนสวยนั่นเองนะคะ ออปชั่นคือครบจริงๆนะคะสำหรับใครที่กำลังหาอยู่การพูดคำเดียวเลยนะคะ ต้องรีบต้องไวเพราะราคาดีงามมากๆนะ และสภาพคือสวยจริง อ่ะ เดี๋ยวให้ชมอีกสักหนึ่งรอบนะคะอุ้ยปี 15 พลาสติกยังห่ออยู่เลย งงนะจ๊ะอ๋อเนี่ย ถึงได้บอกว่าใครได้คันนี้ไปโชคดีมาก เราจะใช้รถยังไงให้สภาพแบบนี้ โอ้งงอ่ะ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะคะ แต่คันนี้เจ้าของเดิมดูแลรถดีมาก วันนี้นะคะ การขอพูดเลยเน่พูดตรงนี้เลยนะคะ ไมล์แท้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เราตรวจรถนะคะ การันตี โอ้โห หาให้แบบ สุดๆของจริง และคันนี้สวยจริงนะคะ ภาษีพรบปี 69 แล้วด้วย ไม่สวยได้ยังไง น็อตไม่มีขยับจ้า ถึงได้บอกว่ารถปี 2015 ไมล์ 70,000 ที่ทุกคนตามหาการขอบอกเลยนะคะ ลูกค้า การมีให้คันเดียวเท่านั้นที่ไมล์ 70,000 โลนะคะทำไมการถึงต้องย้ำเพราะมันไมล์น้อยจริงลูกค้า วันนี้นะคะ ขอการันตีนะคะ ด้วยนี่เต็นท์ไลออนคาร์เลย ที่บอกว่าเราขายรถนะคะ ตู้มากกว่า 20 คัน การให้คันนี้ number one เลยวันนี้นะคะ เพราะอะไรปี 15 แต่ไมล์ 70,000 นะคะ เล่มทะเบียนสวยนะคะ แล้วก็เอกสารครบภาษีพรบปี 69 และวันนี้การบอกเลยว่าราคา โห เฮ้ย เอาจริงนะ จริงนะลูกค้า ราคานี้การให้จริง คนเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นเจ้าของ 599,000 บาทเท่านั้น จุกไหม ราคานี้กับรถใหม่ 70,000 และเป็นรถตู้ 11 ที่นั่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ซื้อสดไม่บวกแวดซื้อจากไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนน่าจะแค่ประมาณ 13,000 นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุณโชคดีแน่นอน